โอ้โห ตอนนี้กำลังเป็นดราม่าเลยนะครับ เพราะรู้สึกว่าแรงงานเขมรที่เคยเดินทางมาทำงานที่ประเทศไทย พวกเขาจะแห่กันลาออกจากงานกันยกใหญ่ แล้วก็กำลังเตรียมที่จะกลับเข้ามาขอทำงานในประเทศไทย เนื่องจากพอกลับกัมพูชาไปแล้วเนี่ย งานที่กัมพูชามันหนักมากๆ ไม่ได้สบายเหมือนตอนที่ทำงานอยู่ไทย แถมโดนคนเขมรด้วยกันเองเนี่ยเหยียดอีกต่างหาก ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวหงอกคนนี้คนเดิมนะครับ เหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมา1นิ้ว แล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละ1ทีโดยอัตโนมัติด้วย ใครที่กดแล้วเนี่ยนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมาก และสำหรับในคลิปนี้นะครับก็ขอย้ำอีกทีกันแล้วกัน ในช่วงนี้น้ามีเพจน้าหงอกแล้วนะจ๊ะ รวมถึงช่อง TikTok ด้วย ถ้าใครที่อยากจะสนับสนุนก็อย่าลืมไปกดตามกันด้วย รวมถึงถ้าอยากจะให้กำลังใจนะแบบเป็นชิ้นเป็นอันแบบจับต้องได้ อย่าลืมตอนนี้มี Super Thanks ให้จัดกันแล้ว ถ้าใครที่สะดวกก็จัดกันมาได้เลยเต็มที่ ก็ขอขอบคุณกันเอาไว้ล่วงหน้า และส่วนสำหรับในคลิปนี้นะครับนะก็จะมาเล่าถึงประเด็นดราม่าที่ดูเหมือนกับว่าคนเขมรเขาจะพยายามปิดข่าวกันให้วุ่น อย่างที่รู้กันนะครับ ย้อนกลับไปในก่อนหน้านี้ตอนที่ทางประเทศไทยเรามีปัญหากับกัมพูเชียแรกๆเนี่ยนายฮุนเซนรวมถึงนายฮุนมาเน็ตนายกรัฐมนตรีของเขมรก็มีการออกมาเรียกร้องให้คนเขมรกลับไปทำงานที่บ้านเขานะครับ เพราะอยู่ที่ไทยมาตั้งนาน เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทย แต่ประเทศไทยไม่เคยเห็นคุณค่า เพราะฉะนั้นเราควรที่จะกลับเข้ามาขับเคลื่อนประเทศของเราดีกว่า ซึ่งเท่าที่มีการเปิดเผยจากสื่อไทยนะครับ เห็นเขาบอกว่าแรงงานจากกัมพูชาเนี่ยออกจากประเทศไทยราวๆ 900,000 กว่าคนนะครับ แต่ในช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มเบาบางกันบ้างแล้ว เพราะแรกๆที่มีคนเขมรแห่กลับไปเยอะขนาดนั้นเนี่ย หลักๆก็เป็นเพราะพวกเขากลัวว่าอยู่ที่ประเทศไทยมันจะไม่ปลอดภัยนะครับ ซึ่งตอนที่เขากลับไปเนี่ยทางฮุนเซนก็ได้มีการรับปากเอาไว้เป็นมั่นเป็นเหมาะว่า ทุกคนที่กลับมาจากประเทศไทยจะได้งานทำกันทุกคน ก็มีการยืนยันการันตีเอาไว้อย่างเต็มที่ เพียงแต่ทว่าล่าสุดนะครับในช่วง 1-2 อาทิตย์ที่ผ่านมา เราจะเริ่มทราบข่าวว่ามันมีแรงงานของเขมรแอบกลับเข้ามาทางฝั่งไทยนะครับ ซึ่งทางทหารไทยเราตอนนี้ก็ไม่มีการอนุโลมให้แรงงานเขมรเข้ามาประเทศแบบผิดกฎหมาย พอจับได้เนี่ยก็รีบผลักดันให้กลับประเทศไปในทันที มันก็เลยมีหน่วยงานหนึ่งที่มีชื่อหน่วยงานว่า CDRI เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการจัดแบบสอบถาม คล้ายๆกับนิดาโพลของไทยเรานั่นแหละ เขามีการเปิดเผยนะครับว่าปัจจุบันนี้เนี่ยแรงงานที่เดินทางกลับมาจากประเทศไทย ส่วนใหญ่แล้วยังคงตกงานกันอยู่นะครับ และบางส่วนที่เคยได้งานทำในประเทศ ก็เริ่มทยอยลาออกกันไปบ้าง แต่อยากจะบอกว่าไอ้หน่วยงาน CDRI เนี่ยรายงานยอดสุทธิค่อนข้างแปลกนะครับ อย่างที่บอกประเทศไทยเรารายงานว่ามีแรงงานของเขมรกลับบ้านไปประมาณสัก 900,000 กว่าคน แต่สื่อ CDRI ดันบอกว่ามีแรงงานเขมรกลับประเทศไปเพียงแค่ 90,000 กว่าคนเท่านั้น และเขาบอกว่าใน 90,000 กว่าคนเนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก 70,000 กว่าคนที่ยังว่างงานอยู่ ซึ่งถ้าอ้างอิงจากสื่อไทยว่ามีคนเขมรกลับไป 900,000 กว่าคน ถ้าเทียบบัญญัติไตรยางศ์โดยตรงๆก็เท่ากับว่าน่าจะมีคนเขมรที่ว่างงานหลังจากกลับประเทศไปเนี่ยประมาณสัก 700,000 กว่าคน อันนี้ไม่งงกันนะครับ อย่างไรก็ตามมันก็มีหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งที่เป็นหน่วยงานเกี่ยวกับการจัดหางานอะไรแบบนี้เนี่ยก็ได้มีการโพสต์ดราม่าออกมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยหน่วยงานราชการของกัมพูชา พยายามจัดหางานให้กับแรงงานทุกคนที่กลับเข้ามาในกัมพูชา แต่อัปเดตล่าสุดคือตอนนี้เนี่ยมันมีปัญหาอย่างหนึ่งนะครับคือแรงงานกัมพูชาเหล่านั้น ส่วนใหญ่แล้วจะเลือกที่จะลาออกกันหมด และบางส่วนก็ยังคงว่างงาน เพราะความสามารถที่ได้มาจากประเทศไทยเนี่ยมันไม่ค่อยตรงกับความต้องการของงานในกัมพูชา และหน่วยงานจัดหางานเนี่ยก็มีการโพสต์ในเพจของตัวเองนะครับว่าเพราะอะไรทำไมคนกัมพูชาถึงเลือกที่จะลาออกหลังจากที่รัฐบาลอุตส่าห์หางานให้แท้ๆ ซึ่งก็มีคนเขมรเข้ามาสวดกันยับเลยนะครับคอมเมนต์เนี่ยเป็นหลากหลายร้อยคอมเมนต์เลยนะ หลักๆ พวกเขาจะให้เหตุผลว่าที่ลาออกมาเนี่ยอย่างแรกคือเงินเดือนน้อยมากๆ อย่างที่2คืองานมันหนักมากๆ และอย่างที่3ก็คือโดนพนักงานเก่าเหยียดซะอย่างนั้น หาว่าพนักงานใหม่เนี่ยเป็นพวกพนักงานที่ไม่รักชาติ เดินทางไปทำงานที่ประเทศไทยทำไม แล้วก็เกิดการทะเลาะวิวาทกันอะไรแบบนี้นะครับ รวมถึงบางส่วนก็บอกว่าเพราะนายจ้างเนี่ยพูดจาไม่ดีเลยด่าตั้งแต่เช้าตลอดจนตกเย็น แตกต่างกับนายจ้างคนไทยเป็นอย่างมาก ที่ถึงแม้จะทำผิดยังไงนายจ้างก็ยังคงรับฟังและให้อภัยอยู่เสมอ พวกเขาก็เลยรับเรื่องนี้กันไม่ได้ก็แห่กันลาออกกันนะครับ และเห็นบอกว่าล่าสุดแรงงานที่แห่กันลาออกเนี่ยกำลังมีแผนที่จะหาวิธีกลับเข้ามาทำงานในประเทศไทย โอ้โห ไม่ถามคนไทยสักคำเลยเหรอครับว่าตอนนี้คนไทยอยากจะให้กลับเข้ามาที่นี่อีกหรือเปล่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองฟังคอมเมนต์เต็มๆของพวกเขากันหน่อยดีกว่า ว่าหลังจากที่มันเริ่มมีแรงงานเขมรลาออกจากงานที่รัฐบาลหาให้เนี่ย พวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์แรกเขาบอกว่า ฉันขอพูดตามตรง ฉันเคยไปทำงานที่ประเทศไทยอยู่พักหนึ่ง อยากจะบอกว่าวันๆพวกเขาเอาแต่นินทานายจ้าง แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ยังคงทำงานได้ตามปกติ แตกต่างกับที่กัมพูชา แค่มีปัญหากับคนที่ทำงานด้วยกันเอง หรือมีปัญหากับนายจ้างนิดหน่อย ก็ถึงกับต้องลงไม้ลงมือ และด่ากันแบบหยาบๆคายๆ นี่แหละเป็นเหตุผลที่ฉันรู้สึกว่า ถึงแม้จะทำงานอยู่ที่ประเทศไทย เป็นประเทศที่ไม่ใช่บ้านเกิดของตัวเอง แต่ก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร จนถึงขั้นต้องลงไม้ลงมือกัน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำงานที่กัมพูชา เงินเดือนเท่ากับอยู่ที่ประเทศไทยทำงานเพียงแค่ 6 วันเท่านั้น พอจะขอเงินเพิ่มนายจ้างก็เลือกที่จะไล่ออกและหาคนใหม่ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า เดี๋ยวพอบอกว่าทำงานที่ประเทศไทยดีกว่าทำงานที่กัมพูชา ก็โดนทัวร์ลงหาว่าเป็นพวกไม่รักชาติ แต่อยากจะบอกว่ามันคือความจริง คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องอดทนกันไว้ก่อน เดี๋ยวสักพักทุกอย่างมันจะดีขึ้น นี่มันเป็นช่วงแรกๆที่กัมพูชาเราเริ่มจะพัฒนา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำงานที่กัมพูชามีแต่ปัญหา เริ่มตั้งแต่สมัครงานเลย ถ้าหากไม่ใช่คนรู้จัก ถ้าหากไม่ยอมจ่ายเงินก็จะไม่ได้งาน แล้วถึงจะทำงานได้แล้วก็จะต้องไปเจอกับหัวหน้า ที่พูดจาอย่างกับหมา ถามอะไรเล็กๆน้อยๆก็ไม่บอก แถมหาว่าโง่อีก นี่เป็นเหตุผลที่ต้องเลือกไปทำงานที่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อมาครับบอกว่าไม่ได้เข้าข้างประเทศไทยนะ แต่หัวหน้าที่ประเทศไทยพูดจาดี พูดเพราะแตกต่างกับหัวหน้าที่กัมพูชาเป็นอย่างมาก ปากเสียอย่างกับหมา เหมือนมีหมาอยู่ในปาก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า เวลาทำผิดนิดหน่อยก็โดนด่าอย่างกับไปฆ่าคนตาย แถมทั้งวี่ทั้งวันก็เจอแต่คำดูถูกเหยียดหยามจากเพื่อนร่วมงาน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าหนึ่งเลยคือไอ้พวกเจ้านายเขมรที่บ้าอำนาจ พวกมันก็เป็นลูกจ้างของบริษัทจีนอีกทีหนึ่ง แต่ทำตัวอย่างกับเป็นเจ้าของบริษัท 2. เงินเดือนที่ได้น้อยมากๆ ถ้าเทียบกับที่ประเทศไทย แถมงานหนักมากกว่าเดิมหลายเท่า คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่า ผมอยากจะถามหน่วยงานจัดหางานหน่อย ว่าทำไมถึงไม่รับคนเขมรเข้าไปทำงานที่คาสิโน ได้ข่าวว่าคาสิโนเนี่ยมีแต่คนไทยไม่ใช่เหรอ แล้วในตอนนี้คนไทยพวกเขาก็เดินทางกลับกันไปบ้างแล้ว แต่ทำไมถึงไม่เปิดรับสมัครงาน คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าวันๆนายจ้างเอาแต่จิกด่า แถมเพื่อนร่วมงานก็เหยียดหยามสารพัด พวกที่เข้ามาทำงานก่อนส่วนใหญ่แล้วมักจะตั้งตัวเป็นกลุ่มเป็นก้อน แล้วก็เหยียดหยามแรงงานใหม่ทั้งๆที่ก็เป็นเขมรเหมือนกัน แล้วก็เป็นขี้ข้าเหมือนกัน ถ้าเป็นแบบนี้อย่าหวังเลยว่าประเทศเราจะเดินหน้ากันต่อไปได้ ก็เอาคอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ ก็สรุปได้ง่ายๆเลยนะ สงสัยตอนนี้แรงงานเขมรที่เดินทางกลับไปจากไทยเนี่ยเริ่มจะรู้สำนึกแล้วนะครับว่าเฮ้ยกูอยู่ที่ไทยแต่แรกเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนี่หว่า ไม่น่าโง่เดินทางกลับมาตามคำพูดของไอ้ฮุนเซนเลยนะครับ ซึ่งถึงแม้พวกเขาจะคิดได้ตอนนี้ แต่ก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วย เพราะตอนนี้เนี่ยคนไทยทั้งประเทศก็รู้เช่นเห็นชาติของคนเขมรแล้ว ซึ่งคงจะเป็นการยากแล้วแหละที่เขมรเหล่านั้นจะได้กลับมาทำงานที่ประเทศไทยแบบสุขสบายเหมือนกับสมัยก่อน แล้วนาก็ตั้งใจเอาไว้อย่างนึงนะครับ แต่ว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นความตั้งใจของนาคนเดียวนะ ถ้านารู้ว่าร้านไหนจ้างแรงงานเขมรนาก็จะไม่ขอสนับสนุนนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของนา มันเป็นเรื่องส่วนตัวของนะ แต่ถ้าใครอยากจะทำตามมันก็เป็นสิทธิ์ส่วนตัวของทุกคนเหมือนกันนะครับ ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะ มีความคิดเห็นยังไงบ้าง ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชน ให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ 1-2 คอมเมนต์ด้วย และส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลย สวัสดีและสวีดัสครับ